สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ พี่โก้นะคะ อเมริกามาเบิ่งสวนผักกันก่อนค่ะ อันดับแรกเนาะ อันนี้เป็นผักหอมป้อมหรือผักชีไทยเนาะ พี่โก้ได้หว่านไว้ก็ขึ้นอยู่ได้ละค่ะ มื้อนี้ก็อากาศอึมครึมค่ะ ทุกคนค่ะ หอมป้อมเนาะ เกล็ดปลาพี่โก้ เฮ็ดปลาแล้วพี่โก้ก็เอามาเทลงเนาะค่ะ ได้กำไรสองต่อว่างั้นเถาะค่ะ อันนี้เป็นผักสะระแหน่กำลังเต็มกระถางเลยค่ะ พี่โก้ใส่กระถางโฟมปลูกเนาะค่ะเนาะ เป็นพวกมะเขือเทศปลูกออเจาะอแจะค่ะ พอได้อยู่ได้ใช้ได้กินนะคะ บรรยากาศมื้อนี้ดีดีค่ะพี่น้อง ปลากะเข้าเต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีหลายค่ะ ผักชีลาวของเฮานั่นเองค่ะ กำลังงาม กำลังงามค่ะพี่น้อง อันนี้พี่โก้ปลูก หว่านผักคุณตูหรือผักอีตู่ใบแมงลักของเฮานั่นเองค่ะทุกคน ไปเบิ่งกันค่ะ ว่าพี่โก้มื้อนี้มันมีเรือมา เข้ามาหลังบ้านก็เลย พี่โก้กะหว่านแหนำกะบ่ได้หลายหรอกค่ะ แต่ว่าเรือมาหลังบ้านเพิ่นหว่านปลา พี่โก้ก็เลยขอซื้อปลาเพิ่นนะคะ แล้วพี่โก้ก็สิมาครัวค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งกันค่ะทุกคน เบิ่งอากาศดีหลายค่ะ อากาศดีดี พุ้นน่ะ ปลาเข้าเป็นน่านน้ำจ้ะ ปลาเข้าเต็มค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศดีๆ เรือเพิ่นก็สิออกหาปลากระบอกเนาะ พี่โก้จะพาไปเบิ่งค่ะ ปลากระบอกหลายหลายค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลาแดดเดียวก็แซ่บพุ้นน่ะค่ะ มาเป็นสายเป็นเสยพุ้นน่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง อาจสิแนมบ่เห็นเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่โก้จะโฟกัสให้เบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ เป็นสาย เป็นสาย เฮาอาจสิแนมบ่เห็นนะคะทุกคน บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนสิตก ไป พี่โก้จะพาไปเบิ่งปลาที่พี่โก้จะครัวมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ถืกหลายหลายค่ะ ดึงเกือบบ่ขึ้นค่ะพี่น้อง บาทเดียวเนาะ โอ้ยค่ะ ว่างหันได้ซื้อเพิ่น บัดนี้ลองหว่านเบิ่งกะพอได้อยู่ค่ะพี่น้อง พี่โก้จะถ่ายให้เบิ่งค่ะ บาทเดียวจ้า บาทเดียว บาทเดียวนะคะ จั่งเบิ่งกันค่ะนะคะ ค่ะ ทุกคนขา บัดนี้ <laughs> นะคะ พี่โก้กะ ถึงเวลาครัวปลาเฮากะครัวเนาะ เฮ็ดสิล่ะค่ะ เฮ็ดอยู่บ้านๆ ค่ะ อยู่อเมริกา ถ้าเกิดเฮา ที่ว่าซื้อนำเพิ่นเนาะ วังหันเนาะ แต่กะเจ้าของกะจอบอยู่ค่ะ ถ้าปลาเข้ากะสิได้หว่านกันเนาะ พี่โก้จะคอยแล่ไปนะคะทุกคน เพราะว่ามีดกะต้องคมนะคะ เวลาเฮ็ดปลาเนาะ มีดกะต้องคมๆ แล้วพี่โก้กะต้องนำไปล้างน้ำให้สะอาด แช่น้ำเกลือนะคะ คน มีดก็ต้องคมๆ นะคะ สำหรับการเฮ็ดปลาแดดเดียวนะคะ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านั่งคอยวาสนา เพิ่นยังใช้ได้อยู่เสมอนะคะ ได้กาแฟถ้วยหนึ่งพี่โก้ก็อยู่หลังบ้านได้เบิดมื้อค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่แม่นวันหยุด ร้านเปิดครึ่งมื้อนะคะ แล่ออกมาแบบซี้ค่ะ เฮาก็สิล้างให้สะอาดค่ะพี่น้อง เฮาไปล้างทีหลัง เฮาแผ่เป็นตอนๆ ไว้ เป็นโตๆ ไว้ เฮาจั่งไปล้างคลีนพร้อมกันทีหลังนะคะ พี่โก้จะทำอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันไม่เป็นการเสียเวลาว่าอันนี้คลีนแล้วไม่คลีนแล้ว อหย่างซี้เนาะพี่น้อง คนเฮาถ้าเกิดว่าเฮาเฮ็ดหยังกะอย่าค่ะ ถ้าชีวิตเฮามีความสุข เฮาสิบ่งบอกได้คือการอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มันเป็นแบบนั้น ผู้ใดเป็นคือพี่โก้บ่ พี่โก้บ่ค่อยมีเพื่อนหลายค่ะ มีคนที่ว่ามีลูกค้าเป็นเพื่อนคนไทยมากินกะทักทายกันอยู่ในร้าน แต่ว่าสิให้พี่โก้ไปสังสรรค์ไปนั่นไปนี่นะ บ่ค่อยได้ไปค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาร้านอาหารเนาะมันน้อย ไหนจะแล่นซื้อของ ไหนจะอีหยังอีก มื้อนี้ก็ต้องไปซื้อของเข้าร้านนะคะ มะเขือเทศส้มตำหมดนั่นเอง เห็นไหมล่ะ เห็นบ่ค่ะ มันจะเป็นดำๆ ซี้ เฮาก็มาคลีนออกทีหลัง เห็นบ่ค่ะทุกคน เพราะว่าอีหยัง เวลาแต่ละมื้อของพี่โก้มันมีค่านะคะ พี่โก้ก็ทำไปแบบซี้ค่ะทุกคน เฮาบ่มีเวลาไปเมาไปเว้านั่นเว้านี่ล่ะค่ะ เพราะว่าบางคน คนไทยก็มีหลายแบบในอเมริกาเนาะ เข้ากลุ่มกันก็มีนินทากัน อิจฉากัน มีอยู่ทั่วโลกหั้นล่ะค่ะ บ่ได้ว่าอิหยังดอก แต่ว่าสำหรับพี่โก้นี่ เวลาพี่โก้ก็คือ เวลาอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็เฮ็ดในการในงานเจ้าของ ทำมาหากินหั้นล่ะพี่น้อง เวลาไปสังสรรค์เฮฮา บางตัวน้อยพี่โก้จะไม่เอาหัวออกนะคะ ถ้าตัวเล็ก เห็นบ่คะ เวลาพี่โก้บ่มีเวลาไป คนที่มีความสุขสังเกตได้นะคะทุกคน จะบ่มีไปนิด มีเวลาไปเว้าพื้นคน สิมีเวลาเป็นของเจ้าของ นะคะ บ่มีเวลาไป บางคนน่ะอยู่บ้านกะ มีเวลานินทาเพื่อน นินทากัน เว้ากันไปกันมากะ ทะเลาะกันก็มีค่ะ อยู่บ้านกันไปทะเลาะกับเพื่อน ในโลกออนไลน์ในอิหยัง ไปรู้จักกันให้ฮักกันไว้ค่ะพี่น้อง อันใดเฮาบ่สมควรเว้า เฮาก็บ่เว้าเนาะ ในโลกแห่งความเป็นจริงมันก็บ่แม่นว่า มันสิแม่นเพอร์เฟกต์เสมอไป มันก็บ่แม่นค่ะ มันก็มีผิดพลาด เพื่อนๆก็มีการเว้าผิดเว้าถูก เฮาก็ให้อภัยกันไป ชีวิตสิได้สดใสและไม่หมองใจกันน่ะนะ อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ เขาบอก อยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ ภาษาพี่โก้เว้าว่า แต่ว่าพี่โก้จะอยู่แบบนั้นจริงๆ พี่โก้จะอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้นะคะ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ บางทีคนอื่นน่ะ อันนี้เว้าเรื่องดราม่าเพื่อนคนไทยเนาะ ที่มาอยู่ต่างแดน บางทีคนเฮาน่ะ ว่างมาก ว่างมาก แล้วก็ไปทำงานมาก็เล่าเรื่องคนนั้นคนนี้ คนนี้เป็นอย่างนั้น คนนั้นเป็นอย่างนี้ ไอ้เราเป็นเพื่อนเราก็คอย เออ ใช่เหรอ พี่โก้จะไม่ยุยงส่งเสริมไม่พูดต่อเนาะ เพราะว่าจบแล้วก็จบที่เรา เราก็รับฟัง บางครั้งก็เขาก็ มาปรึกษาเราว่า เออ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ทำอย่างนี้อย่างนี้ ทั้งที่เขามีคำตอบอยู่ในใจแล้วว่าเขาจะทำ แต่เขาแค่เป็นที่ระบายนะ ให้มาระบายให้เราฟังแค่นั้นเอง แม่นบ่พี่น้อง เขาก็รับฟังได้เป็นผู้ฟังที่ดี บางทีเพื่อนก็อยากจะ มีคนแค่รับฟังนะคะ เราก็อย่าไปออกความคิดเห็นมากนะ เวลาเขาตัดสินใจอะไรไป แล้วมันพลาดไปน่ะ เขาจะได้ไม่โทษเรา ชีวิตแบบพี่โก้นี่ ชีวิตแบบ ในมีความสุขในแบบพี่โก้ ผู้ใดจิดราม่าจั่งใดพี่โก้ก็บ่ไปดราม่านำเขา พี่โก้เป็นคนบ้านนอก บ้านนอกจริงๆเนาะ ใครจะคบก็คบ ไม่คบก็ไม่เป็นไร งามงามค่ะพี่น้อง เพราะว่าพี่โก้เป็นคนแบบง่ายๆค่ะ อยู่ง่ายๆ บ่ได้ไป คุณนายบ้านนอกว่าซั่นเถาะ ไฮโซไฮแสกคือเขาดอกค่ะ ไฮโซไฮเซอบ่มีดอกจ้ะ เพราะว่าลูกพี่โก้ก็สอนให้อยู่ในกรอบในเกณฑ์ อัน ลูกเนาะ ลูกแต่ละบ้านก็บ่คือกัน มันเลี้ยงลูกอยู่อเมริกาบ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้องขา พี่โก้สิบอกให้ เดี๋ยวจั่งใดกะเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวพี่โก้ขออันต่อให้นะคะ มันจะยาวโพดเนาะ ตอน แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ พี่โก้ก็สิมาคลีนท้องนะคะ เห็นไหมคะ แบบนี้จ้า ตามนี่พี่โก้ก็จะบั้งๆนะคะ บั้งๆให้มันเป็นร่องๆนะคะ โอ้ย พี่น้องค่ะ หลายคักค่ะ โอ้ยเนาะค่ะ งามเด้อค่ะนี่ จากนั้นพี่โก้ก็สิเปิดน้ำใส่แล้วก็คลีนท้องปลานะคะ ให้เบิ่งนะคะ วิธีคลีนปลาพี่โก้จะใส่แป้งแบบนี้นะคะ ซื้อมาใหม่ๆ คลีนท้องที่มันดำๆ เห็นบ่ค่ะ แล้วพี่โยนลงแช่น้ำเลยค่ะ ดำๆแบบนี้นะคะ ทุกคน คลีนเรียบร้อย บ่ได้ยาก เห็นบ่ พี่โก้คลีนไป ดำๆแบบนี้นะคะ คลีนไปเลยนะคะทุกคน ให้มันแล้วเนาะ ค่ะ บัดนี้พี่โก้ก็แล้วล่ะ เห็นบ่ค่ะทุกคนค่ะ สวยงามนะคะ เห็นบ่ สวยงามอีหลี ค่ะ จากนั้นพี่โก้จะไปล้างน้ำสะอาดผึ่งให้แห้งแล้วก็ดองแช่น้ำปลาเนาะค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะ ที่รับชมคลิปพี่โก้นะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนๆ FC ใหม่ FC เก่ากะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ สุดท้ายนี้พี่โก้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้สิ่งดีๆพ้อ แล้วก็เกิดกับพี่กับน้องนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกคนที่ส่งกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่โก้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ